กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อ บ่ว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว FC ใจดีทั้งหลาย มื้อนี้กะพบพ้อกับช่องแม่ต้าคือเก่าเนาะพี่น้อง ยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย กะพ่อต้าเพิ่นพาลงมาจกเตาพี่น้อง ขวัดถ่าน เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแน่พี่น้อง วิธีจก แบบว่าเอาออกเป็นแผงแบบนี้ แล้วกะบาดเอาฟืนเข้ากะยกเข้าคือเก่าหั้นนะพี่น้อง มันจั่งบ่ได้โอบหลาย เพิ่นใส่ฝาปิดปาก
เบิ่งจกถ่านนำกันเด้อพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด
ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง มันสิได้ถ่านหลายหรือถ่านน้อยแหละ ครั้งแรกพี่น้อง เตาก่อครั้งแรกเลย แบบว่าเฮาบ่ทันได้ที่ได้ทางเนาะ จักมันสิได้ส่ำใด จักสิไหม้เบิดหรือบ่แหละ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง เนาะ ออกแผงแบบนี้นะมันบ่ยากก่อหลาย บาดเอาฟืนลงแล้วกะยกแผงโตดินที่เฮาสับออกนี่ เข้าตั้งไว้คือเก่าพี่น้อง วิธีจกเตาพี่น้องเอ้ย ถ้าซอมเบิ่งเด้อพี่น้อง บาดย่อออกกะย่อออกเลย ตั้งไว้เลยพี่น้อง
มันสิบ่ผ่าเคิ่งก่อน
ถ้ามันสิบ่แตก ยกมาตั้งไว้นี่เลยเนาะ คือติงลุกๆ ได้แล้ว ป๊าด ถ่านงามอีหลี
เบิ่งเด้อพี่น้อง
อ้าว อ้าว ลองมา อิงไว้อีหลีเลยพี่น้อง ยกไปบ่ได้ กินแล้วบ่ก่อนนะ แม่ ป้าด พี่น้อง งามอีหลี เบิ่งแน่พี่น้องถ่าน ยังเป็นแท่งอยู่เลย ยังเป็นแท่งอยู่เลยพี่น้อง ถ่าน เบิ่งแน่ ถ้าเบิ่งเด้อทางในจักสิแนวใด จักว่าได้แต่ข้างนี้บ่จักเนาะพี่น้อง เบิ่งแน่ถ่าน งามงามงาม พี่น้องเอ้ย ลงมาจกถ่าลูกสาวลูกชายพี่น้อง ลูกสาวลูกชายจักหน่อยมาเก็บซ่อยพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง บาดเก็บเด้อ จกออกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ถ่านงามๆ แบบนี้แหละพี่น้อง อบฟืนให้เป็นถ่าน ทางกกก็เป็นฟืนแหละ คืออันซุมแม่ต้าก่อแหละ เป็นฟืน บัดก่อเข้าไปแล้วก็ดังไฟขึ้น ดังไฟใส่จนว่าเบิดควัน 2-3 มื้อพู้นแหละพี่น้อง มันจั่งหมดควันแล้วก็ปิดไว้ แล้วก็หวด เอาน้ำขี้ตมหวดให้มันเย็น แล้วก็เป็นถ่านแบบนี้พี่น้องเอ้ย พอบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอาเอง แนวเฮ็ดได้หั้นนะ แต่ว่าแนวเฮ็ดบ่ได้คือว่าอันแป้งนัวบ่ แบบนี้ น้ำตาลบ่ เฮ็ดบ่ได้กะ มันซุมแม่ต้าก็ซื้อพี่น้อง แต่ว่าคืออันถ่านเฮ็ดได้นี่ บ่ได้ซื้อ เฮ็ดเอาเอง ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บัดเก็บเด้อ เด้อพี่น้อง <coughs> ลูกสาวลูกชายมาเก็บถ่านซอยพ่อซอยแม่พี่น้อง ยามเช้า
สวัสดีป้าลุง มาเก็บถ่านซอยพ่อแม่แต่เช้า
ๆ เก็บถ่านยามเช้าพี่น้อง เพราะว่าสายมาก็สิได้ไปโฮงเฮียนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์เนาะ
มื้อวันจันทร์มื้อนี้
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์ เพิ่นก็สิได้ไปเคารพธงแต่เช้าแน่ ก็เลยมาเก็บแต่เช้าพี่น้อง <coughs> เก็บถ่านพี่น้องเอ้ย จกออกมาแล้วก็เก็บใส่กระสอบพี่น้อง เก็บใส่กระสอบเมือเฮือน เมือฮอดเฮือนน่ะเทใส่ฮ้านพี่น้อง แต่อยู่พี้น่ะต้องเก็บใส่กระสอบแก่ใส่รถไถเมือ เก็บใส่กระสอบแก่ใส่รถไถเมือ แล้วก็มาเทใส่ฮ้านไว้ เฮ็ดฮ้านถ่านไว้พี่น้อง มันจั่งบ่เปลืองกระสอบหลาย เพราะว่ากระสอบก็บ่หลาย ใส่เมือดำ 5 สอบ 10 สอบน่ะก็เทไว้ แล้วจั่งมาเก็บใส่อีกพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง เก็บถ่านยามเช้าพี่น้อง แดดกำลัง ตะเว็นกำลังขึ้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ลูกเพิ่นก็มาซอยพ่อซอยแม่เก็บพี่น้อง เฮ็ดเวียกซอยกันพี่น้องเอ้ย แนวใดครอบครัวเฮาสิมีกินมีใช้เนาะ ครอบครัวก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ให้ลูกซอย คันลูกบ่ซอยก็บ่ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> เพื่อสิมีกินมีอยากเนาะ อาศัยทางลูกนั่นแหละเป็นผู้ซอย ซอยเก็บถ่านพี่น้องเอ้ย ซอยกัน ซอยหลายมือหลายตีนแล้วพี่น้อง มากันเก็บ
จั่งแล้วไว
แม่น
ซ่อยกันจั่งแล้วไว
น้องนิด น้องนิดกับท้าวมิตรพี่น้องเอ้ย ทางในพ่อต้าเพิ่นกำลังฮุบขี้ฝุ่นออกแต่อันเตาพี่น้อง อยู่ในเตา กวาดขี้ไม้ขี้ฝุ่นที่มันคุลงไปอันอัดอัน <coughs> ท่อควันนั่นแหละพี่น้อง เอาออกมา เก็บ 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 สวยละ เก็บถ่านซ่อยแม่พี่น้องเอ้ย ยามเช้าๆ ลุกมาแต่เช้า
มาก็ไปเก็บหมากพริกก่อน
มาแล้วเพิ่นไปเก็บหมากพริกให้อ้ายไปขายตลาดแน่พี่น้อง ได้ประมาณ 3 โลนี่แหละ เด้หมากพริกกะ กระสอบหมากพริกนะพี่น้อง เพิ่นลุกมาแต่ประมาณ 5 โมงกว่านั่นแหละ เพิ่นไปเก็บหมากพริกให้อ้ายไปขายตลาด มาแล้วก็พอดีแวะเก็บถ่านซ่อยแม่ สวยจักหน่อยประมาณ 7 โมงก็เมือแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นสิไปโฮงเฮียน ท้าวมิตรเพิ่นก็ไปเฮียนอยู่โนนสว่าง บ้านโนนสูงพู้นแหละ โฮงเฮียน ม.ปลาย เพิ่นเข้า ม.5 ปีนี้ น้องเน็ตก็เฮียนในบ้าน ม.2 เพิ่นก็ลงมาซ่อยพ่อซ่อยแม่เฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนสิได้เมือโฮงเฮียน พ่อแม่ก็อาศัยทางลูกนั่นแหละพี่น้อง ซ่อยเหลือเวียกงานเนาะ คันลูกบ่ซ่อยก็บ่ได้มาปานนี้ดอก บ่มีกินมีอยากแหละ อันนี้อาศัยลูกซ่อยพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อ คันบ่ซ่อยเก็บหมากพริกก็ซ่อยเก็บถ่าน ซ่อยแก่น้ำพี่น้อง ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ถ่านกะนะ เตาหนึ่ง จกออกมาก็ได้หลายเติบ ได้ประมาณห้าหกสอบนี่แหละ ประมาณหกสอบ หกสอบเวียด หกสอบกากระต่ายเฮานี่แหละ เพราะว่าครั้งแรกเนาะพี่น้อง คันถ้าเอาลงอีกบาดนี้ก็อาจสิได้ประมาณเจ็ดแปดสอบได้พี่น้อง เพราะว่ามันครั้งแรกมันบ่ได้หลายเนาะ มันตั้งหั้นนะ บาดนี้มันก็เอาลงทางนอนคือสิได้หลาย เก็บถ่านพี่น้อง ยามเช้าๆ บรรยากาศก็พอดี บ่ได้ฮ้อน พอดีพอดีเลย ตั้งไว้ เก็บถ่านซอยพ่อซอยแม่พี่น้องเอ้ย ลูกก็ดี บางคนเนาะ บางคนน่ะสิบ่เข้าใจว่าแม่ต้ามีลูกหลายคน แม่นอีหลี แม่ต้าก็มีลูกหลายคนพี่น้อง มีสี่คน แต่ว่าลูกก็ซอยเวียกพ่อแม่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ว่าสิเล่นแต่โทรศัพท์เนาะ เล่นก็เป็นเวลาแบบว่าว่างบ่หั้นนะ ก็เล่น แต่ว่ายามเฮ็ดเวียกลูกก็เฮ็ดเวียกซอยพ่อซอยแม่คือกันพี่น้องเอ้ย คันลูกบ่ซอยก็พ่อต้ากับแม่ต้าก็บ่ได้ปานนี้ดอก บ่มีกินบ่มีอยากดอกสองผัวเมียนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ลูกซอย ซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดเวียกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เก็บถ่านยามเช้าๆ เก็บแล้วก็สิได้ลงอีกพี่น้องนั่นแหละ พ่อต้าเพิ่นขวัดออกแปลงแปลวแล้วก็สิได้เอาฟืนลง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาฟืนลง เอาลงแล้วก็ปิด ปิดแล้วดังใส่ต่อพี่น้องเอ้ย <coughs> นั่นเด้อพี่น้อง หาก็ได้เก็บแล้วสองสอบพี่น้องเอ้ย พอมีดกับน้องนี่เก็บไปแล้วสอง ก็รวมเบิดก็ได้ประมาณห้าหกสอบนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ่าน ไม้เฮานี่เลย ไม้ตัดลงมา เอาเข้าเตาอบพี่น้องเอ้ย ดังฟืนใส่ ดังไฟใส่ มันหมดควันอัดไว้ หวดน้ำให้มันมอด จกออกมาพอดีเป็นถ่าน เมือดังเตาพี่น้อง เมือดังใส่เตานึ่งข้าวเฮ็ดกินเฮานี่แหละ พอบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปกะพอได้ใช้ในครอบครัวนะ คันมันหลายแม่ต้าก็สิเอาไปฝากอันทางอ้ายเพิ่นบ้านโนนสูงอยู่พี่น้อง ว่าก็ว่าคันมันได้หลายหั้นนะ ก็ว่าสิลงไปเรื่อยๆอยู่ จนพอพุ้นแหละ เด้อพี่น้องเด้อ มาวันนี้ก็สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ แม่ต้าขอลาคลิปนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากกดติดตามช่องแม่ต้าแหน่เด้อพี่น้อง
สบายดี
ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย